สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณแม่
วันนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบนะคะ เอาค่ะวันนี้เราจะมาฝึกซ้อมฝีมือกันหลังจากที่ไม่ได้มานานแล้วนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดู ระบบการจัดการภายในนะครับ แล้วก็ไปดูว่าวันนี้เราจะยิงอาวุธปืนชนิดไหนบ้างนะครับไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับเพื่อนๆ
ไปกันเลย
ครับเพื่อนๆก็ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้บริการในสนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ครับ ก่อนอื่นแล้วก็มอบปืนให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมพันจ่าเอกรัตนมีศรีนะครับเจ้าหน้าที่สนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบครับ
ครับตอนนี้เราก็มีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ที่ต้องเคลียร์ปืนก่อนเข้าสนาม ครับตรงนี้เอามาไปตรงนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนครับ ขั้นตอนการเคลียร์ปืนนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ขั้นตอนแรกครับ กด magazine เริ่มได้เลยนะครับกด magazine เคลียร์ปืน ลั่นไกดูนะครับว่าไม่มีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงทำการค้างสไลด์นะครับ ใส่ safety flag ให้เห็นว่า ไม่มีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ทำการตรวจปืนว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเป็นปืนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะไม่อนุญาตให้ไปใช้ในสนามนะครับ
คือทางสนามเนี่ยเราไม่สนับสนุนให้ผู้ที่ใช้ปืนเถื่อนเข้ามาใช้บริการโดยเด็ดขาด
ใช่ครับผม
100%
ครับผม 100% ครับแล้วก็เราเห็นว่าปืนปลอดภัยเคลียร์ปืนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็นำปืนไปยังจุดคัดกรองครับ
เอ๊ะแล้วข้างในนี่มันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
พร้อมที่จะเข้าสนาม ตรงนี้จะเป็นถุงทรายนะครับเป็นถุงทรายใช้ในการป้องกันกระสุนไม่ให้ออกไปนอกพื้นที่หรือออกนอกโอเวอร์เบิร์มด้านนู้นนะครับ
ค่ะ
คือปลอดภัยแน่
คือถ้าเกิดมันมีกระสุนปืนค้างนี่ถ้าเกิดลั่นไปนี่ก็คือปลอดภัยแน่นอน
ๆปลอดภัยแน่นอนครับ
อ๋อ
สามารถหยุดยั้งได้เพราะว่าเราบรรจุถุงทรายไว้อย่างแน่นหนาครับ
ครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราไปดูจุดคัดกรอง โควิดนะครับของสนาม ไปครับ
ตามไปเลย
ตามไปเลยตากล้อง ล่ม
3 4 action
ครับเพื่อนๆในส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนจุดคัดกรองนะครับ โควิดนะครับก่อนที่จะเข้าสนามจริงๆนะครับก็จะมีการเช็คอุณหภูมินะครับ ครับผม แล้วก็มีการ
37.3
ผมผ่านไหม37ผ่านนะจุด3แล้วก็เราก็จะต้อง ลงที่อยู่ชื่อไว้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเผื่อมีปัญหาภายหลังนะครับอันนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวลองวัดยังวัดกันหรือยัง
เดี๋ยวครับ 36.5 ครับ 36.4 ผ่านครับ
ผ่านที่นี้เราก็จะเข้าไปในสู่ ภายในของสนามยิงปืนคือเราจะไปซื้อเป้ายิงปืนกับลูกปืนของสนามนะครับ ป่า
ที่
หนึ่งภาพเลย record
ที่ได้ ทางลาด
ได้ไหม
ถ่ายภาพนิ่งไหม ภาพนิ่งยัง ภาพนิ่งได้ป่ะ เราถ่ายภาพนิ่งได้ป่ะ
ครับในส่วนนี้ก็จะมีป้ายชัดเจนบอกเลยนะครับว่าเป็นห้องจำหน่ายเป้าและลูกกระสุนนะครับก็ติดต่อสอบถามก็เดี๋ยวเราเรื่องกระจบไปวันนี้เราก็จะมาใช้ลูกกระสุนปืนก็มีจุด22 LR นะครับกับจุด45นะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้อแล้วก็
เลย
เราก็จะซื้อ เราเป็นสมาชิกด้วยถ่ายไปดูยังสมาชิก เรามีสมาชิก2คนนะครับ ก็จะได้ในราคาพิเศษเดี๋ยวเราจะลงมาอัตราค่าอาวุธปืนนะครับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับกระสุนนะครับแล้วก็มีถ้าเกิดใครไม่มีปืนสามารถเช่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไป ซื้อ เปิดประตู
สวัสดีค่ะ
เข้าไปในนะ สวัสดีครับผมจะซื้อกระสุน จุด22 LR ครับ1กล่องแล้วก็
จุด45ซ้อม
จุด45 1กล่องครับเป็นลูกซ้อมนะครับ ครับ ครับผม ใช้บัตรสมาชิกกี่ใบครับ อ๋อใบเดียวก็ได้เลยนะครับ
รวมแล้วเท่าไหร่
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
รวมแล้วเท่าไหร่ครับ
ไป วันนี้เราก็ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เรามีปืนด้วยกัน3กระบอกครับ วันนี้ที่เราจะมา ยิงกันนะครับกระบอกที่1ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ปืนปลอดภัยหมดแล้วนะครับ เจ้าที่สนามเคลียร์หมดแล้วนะครับ ก็จะประกอบด้วย Steyr นะครับ เป็นปืนของ ประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่ง บรรจุใช้อยู่ในราชการทหารของ ออสเตรเลียนะครับ เป็นปืนต่อสู้นะครับคล้ายก๊อกนะครับคล้ายก๊อก และทั้งหมดนี้ก็เป็นปืนสวัสดิการนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Walther PPK ทับ S นะครับ เป็นตัว.22 LR นะครับ เรียกว่าเป็นปืน ในตำนาน ถ้าเกิดใครๆเคยดูเรื่อง 007 นะครับ แต่ 007 นี่จะใช้ กระสุน.380 นะครับ ตัวนี้ก็ผลิตตั้งแต่ ปี สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็เป็นยอดนิยมมากเลย มีหลาย ยี่ห้อ ก๊อปปี้ไม่เรียกว่าก๊อปปี้ทำเลียนแบบนะครับทำเลียนแบบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น.45 โค้ด.45นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Gold Champ นะครับมาดูใกล้ๆนะครับ เป็น Gold Champ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีศูนย์ด้านหลังใบใหญ่นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาละเอียดได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ เป็นปืนแข่งขันสังเกตได้ว่าตรงไกนะครับ ก็จะมีตัวปรับนะครับ มีตัวปรับ นะครับ ปรับ ตัวนี้ก็พัฒนามาเพื่อการแข่งขันนะครับ ก็ขอขอบคุณ คุณณรงค์ไปวันเสาร์ด้วยนะครับ นายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับ ที่ให้ปืน2กระบอกนี้วันนี้ได้มาลองยิงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นของส่วนตัวนะครับ ครับ วันนี้ก็ มี เพื่อนสมาชิกมาอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็เป็น นายก ขออภัยครับ ประธานชมรมคนพิการเทศบาลอำเภอสัตหีบนะครับพันจ่าเอกเหมราชครับเดี๋ยวกล้องแพนไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะสัมภาษณ์ท่านเหมือนกัน ลองส่องไปครับลองส่องไปดู โอเคครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนในการที่เราจะยิงปืนนะครับ โดยมีท่านเจ้าหน้าที่ของสนามนะครับอ้าวเดี๋ยวพี่เหมราชก่อนเลย
คือเราใช้รถวีลแชร์เนาะส่วนมากเราก็จะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้ออกก่อนอันนี้ รับการบริการอย่างดีนะนี่พันจ่าเหมือนกันนะไม่ได้เห็น
ยศเท่ากันเลยทหารเรือเหมือนกัน
ครับ
เหมราชนี่ก็เป็นอดีตทหารนะครับ
นยนะ
แม่
ปกติยิงปืนใหญ่วันนี้จะมายิงปืนเล็ก
มา ผมอยู่ปืนใหญ่19ทำแล้ว19
ภาพนิ่ง ภาพนิ่งหน่อยก็ได้ เมื่อปืนยังไม่พร้อมนะครับ ก็จำไว้ว่านิ้วอย่าเข้าโก่งไกแล้วก็หันปลายกระบอกปืนไปทางที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมนะครับ ในความปลอดภัยของการใช้อาวุธปืนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะบรรจุอาวุธปืนตอนนี้ผมจะขอยิง3นัดลองปืนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ใส่ปลั๊กเอียร์เรียบร้อยแล้วป้องกันหูแล้วนะครับ ใส่แว่นตาแล้วด้วย อันนี้อาจจะต้อง รบกวนให้ท่านเจ้าหน้าที่สนาม <laughs> ปลดสไลด์
เพราะไม่มีแรงครับ
ครับผม นิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับ คลิปปืนนะครับ อันไหนอะพี่
ล่างซ้าย
ล่างซ้าย
ขอบดำ
ซ้าย8 8หรือ9
8
8
โอ้สู้ลูกพี่ไม่ได้เลยนะ โอเคครบ3นัดนะครับ
กดแมกกาซีนวางปืน นะครับ
ออกเข้าไป ยังไง
ขนาดซ้ายหรือขวาครับ
กดยัง
กดล่างซ้าย
เหมือนกับปืนเราแหละ
โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย
นิ้วโป้ง ซ้าย
พร้อมที่จะยิงเดี๋ยว
คลิปปืนให้ดีก่อนเนี่ย โอ้อบรมมา
แนวปืน
มือชิดปืนเลยนิ้วโป้งชิดปืน
ยาวๆครับ
ไหนวะ
ล่างล่าง
ไหนวะ
ปืนให้เสมอปืนให้เสมอ วางปืน ไม่ตาม
กดแมกกาซีนวางปืน
กดแรงๆนะฮะไม่เปอร์เซ็นต์เลย กดแรงๆกดปุ่มนะ
แข็ง
ตามอีกทางอีกทาง
เปิดทางนี้
เดินเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่
ใช้ไปที่เป้าหน่อย ปืนนี้เกาะกลุ่มดี
โอเค เอา9ดูแรงเลข8บนนี้เลข8ตัวบนเลย เห็นไหม โอเคโอเคหลุดไปเม็ดหนึ่ง
ซ้อมเนี่ยนะ
ซ้อมการใช้อาวุธปืนเนี่ยจ้ะ
ยัง จะงงหน้าไปหน่อยนะ ก้มหน้าไปหน่อยได้ไหม
นิ้วโป้งหน้า ส่งขึ้นไปที่สไลด์ อันนี้ศูนย์มันจะเล็กหน่อย มันจะไม่เหมือนนั้น
อันนี้จะเห็นอันนี้นี่
ผมดาวน์โหลดเลยครับ
ตบเข้าไป เฮ้ยเห็นไหม
<laughs>
ปืนส่งไปข้างหน้าที่ลูกไอ้คุณ
อยู่ข้างหน้าตลอด
หลุดออกมาอีกแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เข้ากลไกเพิ่งอันนี้เข้า ธรรมดาปกตินิ่มกว่าเยอะเลย
พร้อมแล้วค่อยยิง
ใจเย็นนะ
ลองเล็งดูก่อน ตัวนี้นี่ยิง action double action ได้
เมื่อกี้เปิดหูฟังดูมันดังแป๊กๆเนาะไอ้22เนี่ย
ไม่ดังมากครับ
ดังแป๊กๆ
อันนี้ก็ Walther PPK S .22 LR นะครับผมบรรจุไป3นัดเดี๋ยวจะมาลองทดสอบคุณภาพปืนนะครับอันนี้เป็นปืนที่ยังไม่เคยยิงมาก่อนเลยนะครับ เป็นปืนแกะกล่องเลยครับขอบคุณ คุณณรงค์ไปวันเสาร์นะครับ
ซ้ายหมดนะ
แม่ผม มองไม่เห็นได้นี่เลย ศูนย์หน้าเล็กมากเลย
ศูนย์หน้าใช่ไหม รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย <laughs>
30-70ในการใช้แรงยึดปืนให้แน่น
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ใจเย็น
ปลดแมกกาซีนวางปืน
หมดแล้ว 5 ลูก
ยิงจบ
ๆอ้าวเลย กดออก
ไม่ได้
ลูกบนไปอยู่ได้ไง <laughs> โอ้ห่างไปหน่อยไม่เป็นไร
ยิงจบปลดแมกกาซีนวางปืน
ถ้ากลับยิง
ลงล่าง
เคลียร์
ยิงจบปลดแมกกาซีนวางปืน
นี่เท่ากับว่า ที่ดีที่สุดก็คือ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับพันจ่าเอกเหมราชนะครับเกศสำราญ ประธานชมรมคนพิการเทศบาล ตำบล สัตหีบใช่ไหม
เทศบาลเมืองสดี
เทศบาลเมืองสัตหีบเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ พี่เหมราชวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการมายิงปืนวันนี้
ครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของ สนามนะตั้งแต่การ เคลียร์ปืนนะครับการคัดกรองโควิด การติดต่อประสานงานเรื่องการซื้อกระสุน นะการ ที่ส่งเจ้าหน้าที่
ซึ่งทุกขั้นตอนเราสามารถดำเนินการได้สะดวก
นะ ได้สะดวกปลอดภัยและอย่างนี้
เคาน์เตอร์ก็ไม่สูงด้วยนะ
ครับการเข้าถึงเนี่ยในส่วนของ
คนพิการ
คนพิการที่ใช้ลักษณะของอารยะ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นในสนามไม่ว่าข้างนอก สนามนอก
ข้างนอกข้างใน
สนามใน
มีทางลาดเข้าถึง
มีทางลาดเข้าถึงได้ทั้งหมด
ทุกสนาม
ในอย่างการควบคุมกำกับของเจ้าหน้าที่เคร่งครัดตรวจสอบปลอดภัยแน่นอนนะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับกองทัพเรือเราสนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบมีเจ้าหน้าที่เก่งๆนะครับหลายๆคน
แล้ววันนี้มาลองปืนใหม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหก็มัน
แรง
ปืนใหม่เนี่ยโดยเฉพาะของ โคนะ ประทับใจมากมันคุ้นเคยไงคุ้นเคยกับการใช้โคมาตลอด แต่อย่างนี้มันกระด้างนิดนึงอาจจะเป็นปืนที่ใหม่นะอย่างเจ้าหน้าที่ท่านแนะนำว่า ควรจะล้างจะทำความสะอาดน้ำมันที่อยู่กับตัวปืน มันหมดสภาพเวลาจะใช้งานก็เลยดูว่ากระด้างกระด้างนิดนึงการเดินไกลอะไรนั้นก็ถือว่าปกติ
คือจริงๆแล้วเราไม่ควรพูดนะว่าเราเป็นทหารที่ถนัดกับปืนประเภทนี้เพราะว่าจะเหมือนบอกตัวเองว่าแก่ฮะ เพราะว่าปืนโค
ปืนโครุ่นเก่า
M911 นี่คือทหารสมัยก่อนใช้สมัยสงครามโลกครับ อยากบอกเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ ท่านเจ้าหน้าที่ครูรัตนะนะครับ วันนี้พวกเราได้มาฝึกซ้อมยิงปืนครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้รู้สึก เป็นเกียรตินะครับ และดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาใช้สนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบของเรานะครับ ทางสนามยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านที่จะมาใช้บริการที่นี่ เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาด รับรองดีเยี่ยมแน่ๆครับ ไม่ผิดหวังครับ
โดยเฉพาะผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถมา ใช้บริการได้
ใช้บริการได้แน่นอนครับ เรามีการทางลาดชันมีเตรียมพร้อมใช้ได้ครับ
แล้วเวลาเปิดปิดที่นี่ครับ
เวลาเปิดปิดนะครับ9โมงถึง5โมงเย็นนะครับ
9โมงถึง5โมงเย็นมีวันหยุดไหมครับ
หยุดเฉพาะวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
อ๋อหยุดวันจันทร์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ หยุดวันจันทร์และนักขัตฤกษ์นะครับ
แล้วคนที่ไม่เป็นเลย คนที่ไม่ยิงปืนไม่เป็น
สำหรับคนที่ยิงปืนไม่เป็น มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับ มีขั้นตอนการยิงตั้งแต่สอนตั้งแต่เริ่มแรก เทคนิคการจับปืน เทคนิคการใช้อาวุธปืนทุกอย่างครับ มาที่นี่ได้แน่นอนครับ
มีหลักสูตรเปิดอบรมบ้างไหมครับ
มีอบรมทุกประจำเดือนทุกเดือนครับ
ติดตามอยู่ใน
ติดตามใน
ติดตามในเพจของสนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูมากนะครับ ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยสอนแล้วก็ยังสอนน้องใบพายด้วยอีกนะครับ ก็ยังมีครูพิมพ์ด้วยเอาครูพิมพ์มาเข้ากล้องนิดนึง
ครับยินดีครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแต่ เดี๋ยวเราจะเอาปืนไปล้างด้วยที่นี่เขามี บริการล้างปืนหลังที่เราใช้งานปืนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขอบคุณมากครับคุณครูครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของจุดบริการ ล้างทำความสะอาดปืนที่หลังที่เรายิงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับท่านเจ้าหน้าที่ขมักเขม้นเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าปืนจะเสียหายนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้ผ่านการอบรมและก็การเรียนรู้มาอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาที่มีคุณภาพนะครับ ถ่ายภาพนิ่งมั้งฮะ
อ๋อ
นี่ค่ะตรงนี้
ถ่ายได้ด้วย ถ่ายได้ การนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ จุด บริการล้างอาวุธปืนนะครับอยู่กับครูฝึกอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมเรือตรีนิพงศ์ โพมินพัฒน์ตำแหน่งคือผู้ช่วยในสนามยิงปืนราชนาวีสัตหีบครับผม
ก็ปกติเมื่อสักครู่นี้ก็มีมือผู้ช่วยด้วย
ครับผม
ที่มาล้างปืน
ครับถูกต้องครับ
ไอ้ที่ล้างปืนนี่คือคนที่มาใช้บริการก็มาล้างตรงจุดนี้
ถูกต้องครับ
มีค่าบริการเท่าไหร่ครับ
สำหรับค่าบริการนะครับเราคิดเป็นกระบอกนะครับปืนเล็กปืนสั้นเนี่ยกระบอกละ50 บาทนะครับสำหรับปืนยาวก็60 บาทเนื่องจากว่าปืนยาวเนี่ยบางทีหนึ่งล้างยากครับสองปริมาณน้ำมันในการชโลมปืนเนี่ยใช้เยอะมากครับผม
ถือว่าราคาถูกเลยนะเนี่ย50 บาทบางสนามนี่100นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้น้ำยาดีเลย
ครับ
ใช้น้ำยาคุณภาพแล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ผ่านการอบรม
ครับ
ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ก็เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาครับเป็นนักกีฬาซึ่งแข่งขันอยู่ก็เลยรู้ถึงคุณสมบัติของปืนแล้วก็ชนิดของปืนครับแล้วก็
ทุกประเภทเลย
ครับก็เลยมาถ่ายทอดให้รุ่นน้องซึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่สนามที่นี่ด้วยครับ
เห็นบอกคุณครูก็เป็นนักกีฬายิงปืน
ใช่ครับผมเป็นนักกีฬายิงปืนของทีม หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับแล้วก็แข่งขันในสัปดาห์กีฬานาวีที่จะถึงนี้ด้วยครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 23 ถึง วันที่ 27 ครับผม
คือวันที่แข่งขันนี่ บุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ทหารสามารถเข้ามาดูได้ไหมครับเข้ามาชมได้ไหม
สามารถเข้ามาชมได้ครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกท่านส่วนใหญ่ก็จะมีญาติๆของนักกีฬาเนี่ยเข้ามาชมอยู่แล้วครับ กฎข้อเดียวที่เข้ามาครับอย่าเสียงดังและก็ อย่า เปิดโทรศัพท์มือถือหรือถ้าเปิดก็ใช้ระบบสั่นเนื่องจาก
จะเป็นการเสียสมาธิ
ใช่ครับเวลาแข่งขัน
เพราะก็แข่งกันจริงๆเนาะ
ครับถูกต้องครับไม่เหมือนกีฬาชนิดอื่นที่ส่งเสียงเชียร์ได้กีฬายิงปืนต้องการความเงียบสงบครับ
มาเข้าชมนี่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่เสียครับเข้าฟรีครับมาถึงหน้าสนามกีฬา สนามยิงปืนก็จะผ่านจุดตรวจโควิดเมื่อผ่าน ก็สามารถเดินชม
เวลา
ก็เวลาก็แข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่ส่วนใหญ่จะเริ่มเวลา 19:00 ครับและก็จะจบก่อนเวลา 12:00 ครับ
ก่อนเที่ยง
ใช่ครับก่อนเที่ยง
อ๋อครึ่งวันนะเพื่อนๆนะครึ่งวันวันที่อีกย้ำอีกทีครับวันที่เท่าไหร่
23 ถึง 27 ครับโดยวันที่
23 27
23 นี่ก็จะเป็นปืนสั้นอัดลมครับครึ่งวันแล้วก็วันที่ 24 ก็เป็นปืนยาวอัดลมครับ
อ๋อมีหลายชนิดเลย
หลายชนิดครับจะแข่งเป็น
โอ้เพื่อนๆน่าดู
ชนิดละวันไปเลยครับส่วนวันที่ 25 ก็จะเป็นปืนสั้นมาตรฐานครับแล้วก็วันที่
อยาก
26 ก็จะเป็นสั้นชาวบ้านและวันสุดท้ายวันที่ 27 ก็จะเป็นปืนยาวชาวบ้านครับ 50 เมตรมาตรการโควิดต้องใส่แมสครับผ่านจุดโควิดตรวจโควิดมาต้องใส่แมส
นี่ปกตินี่เราใส่นะคุณครูก็ใส่นะแต่ทีนี้นี่สัมภาษณ์กันเลยไม่ได้ใส่ต้องบอกเพื่อนๆก่อน
ครับ ครับ ครับ
ที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่ได้มีใครเคาะอะไรนะครับเราอยู่ในสนามยิงปืนก็มีการฝึกซ้อมกันอยู่นะครับเดี๋ยวนึกว่าใครเข้ามาเคาะอะไร โอเคครับเพื่อนๆขอขอบคุณคุณครูมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ